น้ำเย็นนี่เลย
ตรงนี้เขาว่าดงยังดงยังเกาะ
ใช่
ดงยัง
สาธารณประโยชน์
ดงยัง
ดงขวางสาธารณประโยชน์
ดงขวางเนาะดงขวางดงขวางฝั่งนี้เห็นปะตรงนี้ ฝั่ง
เทศบาลเมืองนครพนม ส่งทีมออกมารังวัด ที่ดินที่มี หนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงประเภทพลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งต้องกระทำโดยการถอนสภาพอย่างเดียว ตามระเบียบ
อยากไปถอน
หมดจ้า ก็เนี่ย แถวนี้มีเทคด้วยเหรอ ไม่เห็นปกติไปเฝ้าเทคกันนะ
เฮ้ยเทคมันเกิดกลางคืนผู้ใหญ่
ปะ ไม่นึกว่าเฝ้าในทุกสถานการณ์นะเพราะว่าเป็นเทคหรือเป็นอย่างนะ
เอาอย่างไง ร้อยหลายคนสร้าง
เจ้าพนักงานที่ดินในสารที่มารังวัดที่ดิน เจ้าปะ
ชื่อว่าได้บ่
พอได้
ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วกับเรื่องนี้
เบื่อมากเลยที่สุดอยู่เนี่ย เดี๋ยวอ้างกันเนอะเดี๋ยวอ้างกันอ้าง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 
ด้านนานมึนเลยเนาะ
ไม่ต้องดูแลความเรียบร้อยหรอกค่ะให้คำเกิ้มมันมีปืนหรอก
รวมทั้งตัวก็ยังพอได้ลื้อได้ ทำมาหากิน จ้า เอาทำมาหากินอะไรมองอย่างนี้เนาะ
อยากได้ป้ายให้เจ้าอยากได้ป้ายที่จริงๆเจ้าต้องเลขไม่ที่ปล่อยได้
ผู้ใหญ่บ้านพูดดีๆหน่อย
ค่ะ
คือไม่ต้องกันแนกแหนกันผมมาก็คือฟังแล้ว
อ่าวันนี้มาทำอะไร ปลัดไพโรจน์
ผมก็เลยมาฟังว่าถ้าท่านคัดค้านก็คัดค้านมามันก็มีแค่นั้น ผมก็จะโอเคก็จะกลับไป
ตามหนังสือตามเอกสารก็เป็นร้อยร้อยเล่มแล้วนี่คะ
ตอนนั้นผมไม่ได้เป็นประธานของกรรมการตรวจการจ้างเข้าใจเนาะครับ ตอนนี้ผมเป็นประธานตรวจการจ้างถ้ามีทางเดียวถ้ามันเดินหน้าไม่ได้มันก็ต้องโครงการมันก็ต้องหยุดในเมื่อประชาชนเขาคัดค้านถูกไหมผมพูดถูกไหม ผมพูดถูกไหม
ก็คัดค้านมาตลอด
แล้วเวลาคุณเป็นคุณเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคุณทำหน้าที่อะไร คุณทำหน้าที่อยู่กี่อย่างหนึ่งประชาชนในฐานะผู้คัดค้านสองผู้ใหญ่บ้านในฐานะคัดค้านใช่ไหม อ่าแล้วผมถามหน่อยทีนี้ คุณได้ยื่นเรื่องราวไหมว่าเขาก่อสร้างพื้นที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายคุณได้ทำไหม คุณได้ทำไหม
ทำ
อยู่ไหน
อยู่ที่ฉันนี่แหละ
เออก็มาดูก็ผมถึงว่าเวลาคัดค้านเขาคัดค้านหมดผมก็มารับฟังปัญหาว่าถ้าคุณคัดค้านโอเคมันโครงการได้ไม่ได้ผมก็ต้องหยุดผมมีความจำเป็นต้องเลิกโครงการเพราะโครงการนี้ผมไม่ได้ก่อสร้างไว้ผมไม่ได้เริ่มต้นแต่เพียงแต่ว่าผมมาสานต่อซื้อว่าเมื่อมันเป็นไม่ได้เจ้าที่ของรัฐ ต้องดูแลโครงการของรัฐถ้ามันบ่ได้มันก็ต้องย่อมแต่แค่นี้เองครับผมไม่มีปัญหา
ก็คัดค้านมาตลอดนะดิฉัน
ผมก็เข้าใจว่าคุณคัดค้านที่ผมมาวันนี้นะสองปีที่แล้วผมเป็นประธานผมเป็นประธานตรวจการจ้างเมื่อมันเดินหน้าไม่ได้ผมก็ต้องหยุดมันก็มีแค่นี้ ถูกไหมล่ะ
แล้ววันนี้จะหยุดไหมคะในมาอีกแล้ว
ผมก็ต้องหยุดเพราะว่าคุณมาคัดค้านผมต้องว่าเอาประชาชนมาเยอะๆผมจะได้มีเหตุมีผลว่าพี่น้องเราเนี่ยไม่ต้องการบ่อบาดน้ำเสียก็จบ ถูกปะมันก็มีแค่เนี้ยที่ผมมาผมก็มาบอกแค่เนี้ยผมบอกเลยว่ามีมาทะเลาะมีอะไรกับเทศบาลเพราะหนึ่งผมกับเทศบาลมาทะเลาะกัน กระจบฮะผมไม่อยาก
เป็นยังครับเป็นยัง
สิ่งที่ผมต้องการก็คือหมายถึงว่าหนึ่งกับเพียงแต่ว่ามามือนี่มีคนมาคัดค้านผมจะคนผมก็จะไปเสนอผม ถูกป่ะมาที่แรกสามคนสี่คนผมว่าไปตามกันมา คันปฏิคัดค้านผู้การผมก็คัดค้านไปผมไม่อยาก
ไม่เพราะว่าในส่วนหนึ่งคือตรงส่วนหนึ่งศาลปกครองเขาก็ร้องไปปปชปปชเขาก็ร้องไปแล้วในเมื่อมันอยู่ในขั้นตอนของศาลเนี่ยแล้วทำไมพวกคุณยังจะมาดื้อรั้นอีกอะนะว่าจะมาศาลต่ออย่างง้นอย่างนี้อะนะ
ก็คุณเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านคุณก็ไม่เข้าใจระบบราชการ
ค่ะ
ผมถูกแต่งตั้งเป็นประธานคณะทำงานโครงการดังกล่าว
ค่ะ ค่ะ
โครงการมันไปถึงสุดตรงไหนใช่ไหมฮะมันเป็นบริการสาธารณะของรัฐถูกไหมครับเมื่อมันไปถึงตรงจุดตรงไหนมันต้องทำให้เสร็จสิ้นเมื่อมีปัญหามันก็ต้องรายงานไปผู้มีอำนาจถูกไหมครับแต่ยุคจะเลิกก็แล้วแต่ยกเลิกสัญญายังก็แล้วแต่นั่นคือแนวทางของข้าราชการที่ต้องปฏิบัติถ้าผมไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผมก็ถูกละเว้นก็เก็บแค่นั้นเอง ก็แค่นั้นเองครับ
ปี ปี ปีนี้ปีที่สิบแปดแล้วนะคะถ้าหัวหน้าว่าไปซี่ก็จบก็โอเคก็ให้มันจบเถอะ
อ่าจบวันนี้นะ
ว่าเหนื่อย
อ่าตกลงอ่า
มันคืออย่างนี้
เอาจบวันนี้ล่ะ
ชาวบ้านชาวบ้านเป็นพยานนะ
มันจบวันนี้ซะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องจะมาสร้างนี่จบวันนี้
เป็นแปดปีแล้ว
ขอให้จบวันนี้ไปเลย
คืออย่างเงี้ยมัน
จบสิ้น
คือบ่ต้องเวลาไปตำรวจเป็นไผหรอกครับที่มาเนี่ยคือหมายถึงว่าให้มันมีคนมองว่าโครงการเฮาเนี่ยมันเดินหน้าบ่ได้แค่นั้นเอง นะครับวันนี้ที่ผมมาคือมาแบบคุยด้วยความ เข้าใจตรงกัน มันบนว่าสิปล่อยคาราคาซังไป
มันมันไม่ใช่คุยด้วยคำเข้ามาตรงกันเพราะในหนังสือมันก็แจ้งมาบอกว่าจะออกมาตรวจกับสำนักงานที่ดินไปมา รังวัด
เนี่ยหนังสือมาดูดิผู้ใหญ่
คะ
ถ้าจะให้ผมหนังสือว่ายังไงล่ะ
หนังสือมาดู หนังสือ ผู้ใหญ่หนังสือ
ก็เอาความจริงออกมาแหละ
หนังสือออกมาดูออกมา
ก็ก็ผม ผมจะไปพูดความจริงทำไม
เนี่ยหนังสือเนี่ยก็จะออกมารังวัดกับเจ้าพนักงานที่ดิน
เออมามามา
เจ้าพนักงานที่ดินก็เมื่อวานนี้ก็ไปที่ดินพอดีก็เลยมีโอกาสได้คุยกับเจ้าพนักงานที่ดิน
อ่ะกลางดิ
ตรงไหน เมื่อกี้ดูกันอยู่
เอาเนาะพี่น้องครับเข้าใจตรงกันเนาะว่า
เนี่ย
พวกท่านมาคัดค้าน
อ้างว่าจะมารังวัดนี่เราก็ว่าเอาเราไม่เห็นจดหมายจากที่ดินเราจะไปให้รังวัดทำไมเราก็ไม่สนใจสิ
ประกาศนะทีนี้ว่าผมก็จะเสนอท่านนายกรัฐมนตรี
เนี่ย แล้วคนมาส่งหนังสือก็บอกว่าอ้างบอกว่าจดหมายเนี่ยมาจากอำเภอ
จบแบบนี้แหละ
ก็ดูพออ่านปุ๊บยังว่าคนที่มาส่งเลยบอกมาอ้างอำเภอได้ไง
อ่ะมาถ่ายรูปหน่อยมาถ่ายรูปให้หน่อย ไป
เมื่อวานก็ขึ้นหาในอำเภอ
ด่วนที่สุดวันที่สิบเก้ามีนา
ใช่มาส่งบ่ายสามโมงเมื่อวานเนี้ย
อ่า
เป็นอะไรที่ด่วนมากหนังสือราชการ
ก็นั่นไงมันด่วนน่ะ
แต่มันไม่ที่ดินมันเทศบาล
ว่าก็
อืม
ของเทศบาลไม่ใช่ของที่ดิน
แล้วกอง
แล้วเขาอ้างว่าที่ดินจะออกมารังวัดจากที่ดินแล้วเมื่อวานนี้ขึ้นที่ดินแล้วก็หนังสือจากที่ดินไม่มีถ้าจะออกมารังวัดต้องมีหนังสือจากที่ดินมาก่อนเป็นอาทิตย์
อ่ะพี่น้องเป็นไงครับโอเคไหม ตกลงกันตามนี้เนาะ โอเคเนาะเสียงตบมือหน่อย
ไทยคำเกิ้มคนคนมันนอก
อันนี้แสดงว่าเทศบาล
ครับ
ระงับโครงการจะสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียที่ป่าคำเกิ้มแล้วนะ
ไม่เป็นไร โอเคเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับยังไงก็ความเข้าใจไม่ตรงกันมันอาจก็จนจบวันนี้แหละเนาะ
สาธุ
ผมในฐานะของประธานกรรมการก็ต้องเสนอท่านนายกรัฐมนตรีว่าอย่างนี้แหละ
ดินใหญ่
ว่าพี่น้องเรา
เจ้าเป็นจุจีแล้วมาดุดเอาอีก
มาคัดค้านอย่างนี้แหละเนาะ
การ
จบเนาะ
เล็กเล็กแดงอีมันก็
ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เจ้าที่ทำมาหากินกะ
ห้าปีแล้ว
โครงการนี้ผมก็ไม่ได้เป็นคนทำ
อ่า
ผมเพิ่งมาทำ
เจ้าบ่เป็นคนทำแต่เจ้าเป็นคนมา เพราะว่า
เอ่อ
อ่าจบวันนี้จบวันนี้
ท่านตำรวจครับจริงๆเนี่ยจริงๆเนี่ยผมให้เกียรติคุณแล้วนะ
อ่า อ่า
ไม่ใช่ว่าคุณจะมาแอคท่าอะไรผมเป็นประชาชนเป็นข้าราชการเหมือนกันเข้าใจไหม
อ่า อ่า
ไม่ใช่จะแสดง
บ่ได้แสดงค่ะ
เข้าใจเนาะ
ค่ะ
เออเพราะว่าเรายอมกันหมดทุกคนแล้วอ้าวโอเคไปขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ฟังอยู่ มามาว่าแค่นี้เองบ่ค่ะ
ขอบคุณครับ ก็มาบอกว่าผมจะลงมาดูพื้นที่ว่ามีคนคัดค้านมากน้อยแค่ไหนเมื่อมันเห็นคนค้านว่าเกือบครึ่งบ้านก็จบแล้วครับ
นี่ก็ยังมีหวะ
ก็มีอะไรอีกไหม
มัดตำบลนี่แหละคัดค้าน
เนาะก็หมดแค่นี้เนาะ
เพราะว่าบางเทื่อมีหนังสือมาที่หลังก็สู้สู้คิดตัวเดียวอะนะ
ไม่มีไม่น่าจะมี
เอาว่าเรื่องจริงเลยไม่ต้องโกหกกันไม่ต้องเอาหนังสือมาอ้างเรื่องหนึ่ง
ไม่น่าจะมีนะ
มาอ้างอีกเรื่องหนึ่ง
โอเคครับกลับแล้วครับขอบคุณครับครับผม
แล้วจะมาจุดประสงค์อีกเรื่องหนึ่ง
ครับขอบคุณ
มัดตำบลนี่ก็พร้อมอยู่พร้อมไทยคำเกิ้มนั่นค่ะ บ่แม่นว่าสันแอคคนเดียว
เอาละเอาละ
ก็สู้มาเยอะกว่าเพื่อน
ฉันก็สู้มาเยอะกว่าเพื่อนตั้งแต่พศสี่สิบ
เอาละเอาละเอาละจบจบจบวันนี้
ค่ะค่ะจบวันนี้ก็ขอบคุณ